โอเคครับทุกคน ก็หายกันไปเกือบเดือนหรือไม่ก็เดือนหนึ่งเลย วันนี้ไม่ใช่มาสุ่มอะไร แต่ว่าจะมาบอกวิธีเล่นยังไงให้เก่ง ผมจะแบ่งเป็น2ช่วง ก็คือช่วงต้น ก็คือยังไม่มีอะไรเลย ยังไม่มีตัวดำหรืออะไรเลย กับตอนที่แบบเริ่มโหดละ โอเค ช่วงต้นเนี่ยผมแนะนำให้เล่นพวกภารกิจรายวันให้แบบให้หมดเลย ให้ไม่ให้เหลือ แล้วก็ด่านธรรมดาพวกเนี้ยแนะนำให้เล่นเก็บดาวให้ได้3ดาวไปเรื่อยๆ ไม่ไหวก็แค่อัพตัวละครเพิ่ม แนะนำว่าไม่ต้องไปอัพ speed มาก แล้วก็เวลาเราได้การันตี SSR แล้วอะไม่ต้องไปซื้อตั๋ว ไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม ตั๋วแดงอะไม่ต้องไปซื้อ พยายามเก็บเพชรซื้อตั๋วดำอย่างเดียวเลย ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลย นอกจากภารกิจรายวันที่แบบต้องให้ซื้อพลังงานนู่นนี่นั่น แค่นั้นพอ ไม่ต้องเอาไปซื้ออย่างอื่น โอเค หลังจากเราได้ตัวดำมาแล้ว ทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นมาก เล่นนู่นนี่นั่นได้หมดเลย ไอ้ด่าน3ดาวที่แต่ก่อนเล่นยากเนี่ย ง่ายมากคราวนี้ พอมันถึงช่วงนี้แล้วอ่ะ มันจะทำให้เรามีของในระดับหนึ่ง แต่ว่าก็ยังไม่เยอะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องปั้นให้ตัวเดียว ก็คือตัวดำที่เราสุ่มมา ปั้นให้สุดแค่ตัวเดียวพอ พอถึงตอนนี้แล้วอ่ะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลย ทำเหมือนช่วงต้นเลย แต่ว่ามันจะง่ายกว่าทุกอย่าง มันจะง่ายกว่า แล้วก็จะได้ของเยอะขึ้นด้วย ทั้งด่านลานประลองอะไรเงี้ย อันดับเราก็จะเยอะขึ้น รวมไปถึงเราก็จะชนะคนที่เราเคยเป็นกระสอบทรายมาก่อน พอถึงช่วงนี้แล้วเราจะรู้สึกว่ามันน่าเล่นขึ้น ตอนนี้เราก็อัพพลังขึ้นอย่างเดียว ไม่ต้องไปสนใจอะไร แต่เพชรก็ยังห้ามใช้ ใช้แค่ซื้อตั๋วดำเท่านั้น แล้วก็ตัวที่สุ่มอ่ะ ขอให้เป็นตัว damage ที่มันเพิ่งมาใหม่เลย ไม่ต้องเอาตัว return นะ เอาตัวมาใหม่เลย หรือถ้าเกิดคอใหม่กำลังจะมา ก็ไปสุ่มคอใหม่ก่อน ตัวที่ buff ความเร็วอ่ะ ไม่ต้องไปสุ่มนะ เพราะว่าตอนนี้เรายังมีโซนิกอยู่ เราไม่ต้องรีบ พอเล่นแบบนี้ไปสักพักอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้ตัวดำใหม่อีกตัวหนึ่ง พอถึงช่วงนั้นแล้วอ่ะ เราจะมีทรัพยากรเหลือเฟือ โอเค พอถึงตอนนี้ให้ไปปั้นความเร็ว เพราะว่าความเร็วสำคัญที่สุดละ โอเค ก็จบไปละ สำหรับเล่นยังไงให้โหด ฉบับของผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้สำหรับคนเพิ่งเริ่มเล่นนะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย